สวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีการทำ Gantt Chart สวยๆ อย่างนี้นะครับใน Excel นะครับผม เริ่มต้นเราก็ต้องมีชื่อของกิจกรรมนะครับ ว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ วันที่เริ่มแล้วก็วันที่เสร็จสิ้นนะครับผม เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับนี่เริ่มต้นนี้ฮะมีชื่อกิจกรรมนะครับผมเรียงมาเลยนะครับ วันที่เริ่มวันที่เสร็จสิ้นนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเราใช้สูตรนะครับ พิมพ์เท่ากับนะครับ เดทเข้าไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ปีเดือนวันนะครับผมหรือว่า 2020 นะครับ เดือน 11 นะฮะแล้วก็วันที่เริ่มต้นสมมุติว่า 15 อย่างนี้นะครับผมก็วงเล็บอย่างเงี้ยครับมาได้ format ที่ของเครื่องนั้นๆเลยนะครับผมก็ใช้สูตรว่า date นะครับ แล้วก็เป็นวันเริ่มวันเสร็จสิ้นนะฮะทีนี้ระยะเวลาครับผมพิมพ์เท่ากับครับ เอาวันเสร็จสิ้นตั้งครับผมลบด้วยวันที่เริ่มนะครับเคาะ enter เลยครับผมนี่ฮะได้แล้วนะครับ แล้วก็เอาเมาส์จ่อตรงมุมด้านล่างนี้นะครับดับเบิลคลิกครับผม เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูการทำตัว Gantt Chart กันนะครับ เริ่มต้นนะฮะให้เลือกคอลัมน์ที่เป็น วันเริ่มต้นนี้นะครับผม วันเริ่มต้น ไปที่ insert นะครับผมตัว recommend chart นะครับ ดู all chart นะทุกอย่างนะครับ เลือกเป็นแบบ bar นะฮะแล้วเราก็เลือกเป็นแบบนี้ครับ stack นะครับผม เลือก stack แล้วก็กดโอเคนะครับ เราได้ขึ้นมาแล้วนะฮะ จาก stack bar ตรงนี้นะครับผม ถัดไปนะครับ เราเอาเมาส์คลิกนะฮะ คลิกขวาครับผม format นะครับdata select data ครับ จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะฮะ select data แล้วกด add นะครับ เราก็จะ add นะครับ อันบนก็คือตัวระยะเวลานะฮะ duration ส่วนอันล่างนี้ครับก็คือ ข้อมูลของระยะเวลานะครับ แล้วก็กดปิดไปนะฮะ กดตกลงนะครับ ทีนี้ตรงด้านขวานี้นะครับผมกด edit นะครับผม แล้วก็มาเลือกนะฮะ รายการของกิจกรรมนะครับ กดตกลงนะครับ กดโอเคครับผมนี่ฮะ ตอนนี้ได้มาประมาณนี้นะครับ ตรงสีน้ำเงินนี้ฮะเอาเมาส์คลิกนะครับ คลิกขวานะครับผมข้างบนจะมีคำว่า fill นะฮะ เราเลือกเป็น no fill ครับ ตอนนี้Gantt Chart เราก็ออกมาแต่ว่ามันกลับข้างล่างขึ้นบนนะฮะ เราก็คลิกที่ตรง ข้อมูลตรงนี้ถ้ากิจกรรมคลิกขวาครับผม คลิกที่กิจกรรมก่อนนะฮะ คลิกขวา format axis นะครับ จะเห็นหน้าต่างข้างขวาขึ้นมานะฮะ มองมาด้านล่างนี้ครับ จะมีคำว่า category in reverse order นะครับ กดเลยปุ๊บนี่ฮะเขาสลับล่างขึ้นบนให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เราได้ Gantt Chart นะขั้นสุดท้ายครับผมเรามาเคลียร์เรื่องของตัววันที่นะฮะ วันที่ทำอย่างนี้ครับผมมี trick นิดนึงนะฮะ เริ่มต้นนะครับเราพิมพ์กล่องขึ้นมาข้างบนนี้นะครับว่าเอาวันที่เริ่มต้นของงานเลยนะฮะวันแรกของงานนะครับเคาะ enter ไป แล้วก็วันที่เสร็จสิ้นของงานนี้ก็คืออันสุดท้ายตรงนี้นะครับ เราก็ตรงนี้พิมพ์เท่ากับนะฮะ ไปถึงวันสุดท้าย เคาะ enter ครับผม ทีนี้2อันนี้นะฮะวิธีการคือเราคลิกขวาครับ เลือก format cell นะครับ ปรับให้เป็น number ที่ทศนิยม1หลักนะครับกดโอเคนะฮะอันนี้ก็จะได้เป็นตัวเลขนี้มานะครับตัวเลขนี้จะเอาไปทำตรงนี้ครับนี่ฮะ data series ตรงนี้เป็นวันที่คลิกขวาครับผม format axis ขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะตรงนี้ minimum maximum นี่ครับเอาตัวเลขนี้ใส่เข้ามานะฮะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับก็คือ ตรงนี้เป็น 44151 44151 นะครับข้างล่างนี้ก็เป็น 44196 นะครับ 44196 นี่ครับผมเสร็จแล้วตรงนี้ฮะเราจะให้เขาขยับวันที่สูทีละ7วัน อย่างเงี้ยอาจจะแน่นเกินไปฮะก็อาจจะขยายไปเป็นทีละ12 วันอย่างนี้นะครับนี่ครับเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ Gantt Chart สวยๆขึ้นมาใช้งานเรียบร้อยแล้วครับผมด้วยวิธีการอย่างนี้เลยนะครับ